แอดครับ ตอนนี้ทาง Exnova ยังมีปัญหาการฝากพร้อมเพย์อยู่ไหม ว่าจะฝากตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับ ณ ตอนนี้นะฮะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยช่วยกันแย้งทาง support นะฮะว่าเราอยากจะให้มีการฝากผ่านพร้อมเพย์ช่องทางเดียว internet banking หรือช่องทางอื่นมันไม่สะดวกนะครับ ณ ตอนนี้เห็นผลแล้วครับ manager เขาได้บอกมานะฮะว่าตอนนี้ทาง Exnova เนี่ยเขาเพิ่ม provider เนี่ยเป็น สาม เจ้าแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าในกรณีที่ถ้าเกิดมันมีปัญหากับเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอา provider อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยรับฝากเงินให้เลยนะครับ เพื่อจะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้ คิว อาร์ code เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม เวอร์ชันเลยนะ เพื่อไม่ต้องตกใจนะฮะถ้าเกิดรอบแรกในการฝากเนี่ย คิว อาร์ code เป็นแบบหนึ่งแล้วอีกรอบไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเนี่ยทำการฝากเงินผ่านทางโบรกอยู่แล้ว หรือว่าผ่านทางเว็บอยู่แล้วเนี่ยรับรองว่ามันน่าจะเป็นของโบรกโดยตรงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ให้เพื่อนเก็บสลิปไว้นะครับ ในกรณีที่สแกนปุ๊บ เครดิตมันไม่เข้าเลยเนี่ย ก็ติดต่อทาง support แล้วก็ส่งสลิปให้เขาดูว่าเราฝากเงินเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ ถ้าเกิดมันช้าก็อาจจะช้านิดหน่อยนะฮะ เป็นช่วงการปรับปรุง แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ